วันนี้เราจะมายำผักกูด ที่จันทร์นี่ก็เยอะนะผักกูด นี่เขาให้มา ยำผักกูดอันนี้ก็ไม่มีสูตรตายตัวเนาะทั่วๆไปก็ทำกัน ก็จะใส่วันนี้นะก็จะใส่กระพุนใส่กระพุน ใส่ปูเล ปูเล ปูเลจับมาหลังบ้าน แล้วก็จะใส่กุ้งนิ่ม กุ้งนิ่มเนาะเดี๋ยวใส่ไปทั้งเปลือกนี่เพราะกินทั้งเปลือกทั้งอะไรได้ ใส่กุ้งนิ่ม เครื่องก็จะคล้ายๆกัน ก็มีนี่กุ้ง กุ้งฝอยเล็กตากแห้ง เครื่องก็จะเนี่ยเนาะเครื่องก็จะประมาณเนี้ย ก็จะมีเสริมก็จะมีถั่ว มีมะนาวดอง มีหอยดอง รสชาติก็จะต้องเข้มข้นอันหน่อยเนาะ เพราะเจอเมนูแบบนี้นี่ท้าทายฝีมือ ต้องทำมันเข้มข้น ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวังแน่นอน ใส่เราก็ใส่ที่เราใช้ปรุงกันนะเนาะปี๊ดมั่งมะนาวมั่งปนๆกันไป มะนาวใส่ก็หอม ใส่ทั้งเปลือกเลย ใส่เข้าไป เทียมดอง หอมแดง กันท้องอืด โอ้ ขาว ขาวเลย กลบเกลื่อน กลบเกลื่อน เทียมดอง ปลาร้า แตง น่าอร่อย น่าอร่อย ต้องชิมน้ำดูก่อนเนาะ ต้องชิม อะไรก็ต้องชิม ชิมนิดนึง อื้อหือ อร่อย อร่อย อร่อยมาก ปรุงเนาะ ตอนนี้เป็นการปรุงแล้วเนาะ มาแล้ว ทีเด็ดของเรา ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป หอยดอง ใส่เข้าไป ขอบคุณ นี่ ทีเด็ด ปู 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 ปูเล สดๆ เลย อื้อหือ เอากันเนื้อๆ อย่างนี้เลย นิ่ม ปูนิ่มเลยเนี่ย โอ้โห ปูใส่สองตัวพอเนาะ ไม่ต้องใส่เยอะ อื้อหือ เนี่ย มันย่งเลยอะ เพื่อนๆ เอ้ย กล้าม กุ้ง กุ้ง โอ้ย กุ้งนิ่ม หวาน กุ้งนิ่ม แล้วก็มานี่เนาะ โบ๊ะเลย โบ๊ะ โห กินสองคน อื้อหือ อุ้ย ขอโทษ เนี่ย อร่อย อร่อยไม่รู้นะ โอ้ มือกล้องตากล้อง น้ำตาไหลเลยอะ โอ้ แซ่บ แซ่บ ขอนิดนึง หอมๆ เนาะ หอมๆ จาน ลืมจาน ขอโทษหลายๆ ต้องย่องมาเอาจานเลย ไม่เน้นผักนะ เพราะสองคนมันกินไม่ไหวแล้วเนี่ย เนี่ย โอ้ เพื่อนเนี่ย แต่จานเนาะ อันนี้จานมีมาเงี้ยนะ ไม่ได้จัดจานจัดอะไรหรอก นี่จานมีอย่างนี้อยู่แล้ว เขาให้มา หัวหน้าคณะบอกพอก่อน เดี๋ยวกินไม่ไหว นี่เนาะ หน้าตางี้เนาะ พอกินได้เนาะ แหม เด็ดเลย กินกัน อร่อย อร่อย ลืมโรยถั่ว เราก็ใส่กุ้ง โอเค กินกันเพื่อน อร่อยมากแล้ววันเนี้ย